สวัสดีครับผมเกษตรกรดี้ครับซึ่งวันนี้ครับผมได้สั่งพัสดุมาแกะกล่องครับซึ่งพัสดุเพิ่งมาส่งเมื่อสักพักครับ เป็น เมล็ดของกล้วยตานีด่างครับ ซึ่งครั้งนี้ บางคนอาจจะถามไม่เข็ดเหรอสั่งเมล็ดมายังไม่งอกเลยซึ่งครั้งนี้ผมสั่งมาแบบงอกแล้วครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ของอีกเจ้าหนึ่งครับที่ผมได้สั่งมาคือเจ้านี้ครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาจะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ของกล้วยตานีด่างแบบงอกแล้วครับก็คือส่งให้ในส่วนของลูกค้านะครับซึ่งข้อดีของกล้วยตานีแบบ งอกมาแล้วครับก็คือเราไม่ต้องมารอลุ้นว่ามันจะงอกหรือไม่งอกแต่ข้อเสียก็มีครับก็คือในเรื่องของเราไม่รู้ว่ากล้วยตานีที่เราได้มามันด่างหรือไม่ด่างครับถ้าเกิด เขาบริสุทธิ์ เขาใช้เมล็ดพันธุ์กล้วยตานีด่างจริงๆโอกาสด่างเราก็จะมีเยอะครับกับบางอย่างก็คืออาจจะไม่ใช่กล้วยตานีด่าง อาจจะเป็นกล้วยตานีธรรมดาโอกาสที่เราโดนหลอกก็เยอะครับแต่เจ้านี้ครับเขาส่งให้ผมก็มาลองลุ้นครับว่าสินค้าของเจ้านี้ครับ มันจะตรงปกหรือว่าจกตาครับ ก่อนอื่นครับก็ต้องยอมรับจริงครับว่าที่ผมสั่งมาก็คือบางคนอาจจะถามไม่เข็ดเหรอที่คุณสั่งเมล็ดพันธุ์มา ก็ถามจริงว่า เราก็ไม่รู้ครับทุกอย่างการทดลองครับผมมีหน้าที่ในการแกะกล่องทดลองให้แล้วก็เป็นคนคิดแล้วก็ทดลองให้วันนี้ผมทดลองในการเพาะเมล็ดแล้วสรุป อ่าชุดแรกยังไม่งอกครับแต่ชุดที่สองที่ได้มาเป็นเมล็ดที่แถมนะครับซึ่งก็ยังไม่งอกครับ โอกาสงอกเราก็บอกแล้วครับว่ามันค่อนข้างยากครับเพราะเนื่องจากว่าผมเคยปรึกษากับเจ้านี้ครับสินค้าเจ้านี้ครับเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเองก็เป็นคนที่สั่งนี้มาตลอดแล้ววันหนึ่งก็มาเจอตัวเองว่ากล้วยที่สั่งมาเมล็ดที่สั่งมาราคาแพงแถมเป็นเมล็ดที่ฝ่อซะส่วนใหญ่ครับเพราะเนื่องจากว่าทำไมเขารู้ว่าฝ่อเขาใช้มีดในการผ่าดูครับจึงรู้ว่าฝ่อครับ ซึ่งผมเองก็พูดตรงก็เคยเจอหลายๆหลายๆเจ้าครับที่สั่งมานะฮะก็คือฝ่อจริงครับกับในส่วนนะครับก็คือเราสั่งต้นมา ที่ผมสั่งผ่านมือมาถึงผมก็คือสามต้นครับตายเกลี้ยงครับ อย่างเจ้าแรกที่เคยสั่งมานะครับก็คือยอมรับว่าเขาเอาต้นไม้มาแทนจริงแต่เผอิญว่ามันก็จะมีปัญหาในเรื่องของดินครับกับอากาศครับเพราะนี่ว่าพอมาบ้านผมกับอากาศที่เขาส่งมาจาก เหนือนะครับพอมาถึงปุ๊บมันระยะทางมันไกล มันเกิดการอบมาแล้วถึงเวลาพอมาอยู่ผมผมเปิดมาปุ๊บมันก็เกิดอาการน็อกแล้วสำคัญว่า ลักษณะดินที่เขาใช้ในการปลูกในส่วนของ รากนะครับมันเป็นเหมือนดินเหนียวครับ รากมันก็ไม่มีการเจริญเติบโตที่ผมรู้เพราะอะไรผมล้างรากดูครับ แล้วก็มาทดลองให้เห็นว่าผมจะสามารถอบได้หรือเปล่าสุดท้ายครับสองวัน ตายเกลี้ยงครับ ต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของอีกเจ้าหนึ่งครับ ที่สั่งมาก็คืออันนั้น น่าจะเป็นลักษณะดินกับอากาศครับก็คือเนื่องเป็นดินทรายครับแล้วก็จะมีขี้เถ้าครับซึ่งตอนที่ผมแกะมาผมยังไม่กล้ารดน้ำผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ครับ ต้นมันก็เหี่ยวตายเองครับ ซึ่งเอาจริงครับ ที่ไม่กล้ารดเพราะอะไรเพราะผมคิดว่าในการที่เขาส่งของมาเขาจะต้องมีการพรมน้ำให้เกิดการแฉะก่อนแล้วมาอยู่กับผมแล้วยิ่งถ้าเกิดผมไปใส่อีกมันอาจจะเกิดการเน่าได้ครับ ซึ่งพอปรึกษากับเจ้านี้เขาบอกว่าดินที่เหมาะกับการปลูกจริงๆคือดินที่เรามีอยู่ในบ้านแต่ขอให้เป็นดินที่มันร่วนนะครับ ดินเหนียวไม่เหมาะนะครับก็คือขอให้เป็นดินร่วนครับซึ่งก่อนอื่นที่เราจะไปในส่วนของการแกะกล่องครับอยากให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe กันครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันครับ อ่าครับมาเริ่มแกะกล่องครับ ซึ่งวันนี้ผมไม่ได้กล่องครับผมได้เป็นซองครับ ก็เขาส่งมานะครับเจ้าของสินค้าตัวนี้ครับอยู่ที่มีนบุรีครับ นี่ฮะคือเจ้าของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ครับ ก็อันนี้ ผมสั่งวันนี้ได้พรุ่งนี้ครับเขาส่งมาเป็นเคอรี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะแกะเลย เพราะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรอ่ะเนี่ยมีลักษณะคือกล่องนะครับเพราะเขาเคยให้ผมดูอยู่ ผมฉีกให้แล้วกันครับ ขอพ่นสเปรย์ด้วยครับ นี่ครับ ได้มาปุ๊บมันจะเป็นกล่องอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับ แล้วข้างในก็จะมีกล้วยตานีอยู่นะครับนี่ฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ นี่ครับเป็น กล่องสวยงามนะครับ เป็นแบบสุญญากาศนะครับนี่ฮะกล้วยตานีครับ มันแตกนะครับแทงหน่อมาประมาณสองเซนแล้วครับ ซึ่งผมจะมาทดลอง เพาะจริงๆครับว่ามันจะเป็นไงเดี๋ยวเรามาทำการเพาะดีกว่าครับ ซึ่งในการเพาะครับผมก็ได้ถามกับทางเจ้านี้ครับเพราะนี่ว่าเจ้านี้เขาทดลองมาค่อนข้างเยอะครับเขาเพาะทั้งเม็ดเขาลงทุนไว้เยอะครับเขาสั่งเม็ดมาเยอะมากในการเพาะจนสั่งลูกมาก็ถึงได้ในการที่เพาะจริงๆอ่ะเขาได้จากลูกครับเขาก็เลยแนะนำวิธีการเพาะให้ผมมาซึ่งเขาแนะนำผมครับว่าดินที่ควรจะใช้ในการปลูกเจ้า กล้วยตานีด่างครับก็คือ ดินในส่วนของดินธรรมดาครับที่เป็นดินร่วนนะครับหรือไม่นะครับก็เป็นดินที่เราซื้อมาสิบบาทนะครับก็คือเป็นดินที่สามารถปลูกได้ครับซึ่งมันเป็นดินที่มีการผสมในส่วนของใบก้ามปูนะครับเราสามารถใช้ปลูกได้ครับแต่สำหรับผมผมว่าดินพวกนั้นมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องเชื้อราเพราะอย่าลืมครับใบก้ามปูมันมีเชื้อราครับแล้วสำคัญว่ามันจะมีการผสมในส่วนของขี้งัวด้วยครับหรือไม่ก็ขี้ไก่ครับซึ่งผมมองว่ามันจะไม่โอเคในการที่จะมาเพาะไอ้เจ้ากล้วยนี้ครั้งนี้ผมอาจจะแหวกจากที่เขาแนะนำมาครับผมใช้เป็นดิน กอไผ่ครับซึ่งเป็นดินไผ่ที่มีการทับถมในส่วนของใบและรากนะครับมันก็เลยการเป็นการย่อยสลายจะกลายเป็นดินร่วนอย่างนี้ครับเห็นไหมเป็นดินที่ร่วนเลยครับ นะฮะเป็นดินที่ร่วนนะครับเป็นดินขุยไผ่แบบร่วนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะใช้ในการมาปลูกนะครับเพราะนี่ว่าทำไมผมใช้ดินขุยไผ่ครับเพราะดินขุยไผ่ครับมันมีในส่วนของรากไผ่และใยไผ่นะครับก็คือรวมถึงเซลล์ของไผ่นะครับซึ่งมันมีสารไตรโคเดอร์มาครับซึ่งเป็นสารที่ยับยั้งการเกิดเชื้อรานะครับในส่วนของรากนะครับเหมาะกับการที่ใช้ในการปลูกต้นไม้หรือใช้ในการที่เพาะต้นไม้ครับผมก็เลยใช้เป็นดินขุยไผ่ในการที่มาเพาะเลยดีกว่าครับจากนั้นครับเราก็มาเตรียมในส่วนของดินได้นะครับเราก็ทำการปลูกครับซึ่งวิธีการปลูกก็เหมือนปลูกต้นไม้ธรรมดาครับก็คือตอนนี้ครับต้นมันเกิดการแตกแล้วครับเราก็เพียงแค่เอาเข้าออกมาครับซึ่งผมจะใช้ในส่วนของ คัตเตอร์นะครับในการออกมาครับ เนี่ยครับ นะครับต้นเขาก็จะเป็นยังไงครับเห็นไหมครับ นะครับก็ถือว่าซึ่งถือว่าสมบูรณ์ครับจากนั้นครับก็ปลูกธรรมดาเลยครับ ก็ใช้นิ้ว นำร่องครับแล้วก็กบครับ ซึ่งผมก็จะให้เขาโผล่จากในส่วนของดินมาหน่อยนะครับนะฮะให้โผล่จากดินมาหน่อยครับ ซึ่งมาดูครับว่าเที่ยวนี้จะรอดไม่รอดครับเพราะที่ผ่านมานะครับก็ได้สั่งทั้งต้นมา สามต้นครับก็ตายครับทั้งสองทั้งสองเจ้าที่ได้รีวิวไปครับสรุปตายหมดครับผมก็เลยมาทำการสั่งเป็นเมล็ดดีกว่าครับแบบงอกแล้วโอกาสรอดมันสูงกว่าเพราะเราจะเป็นคนที่ปลูกเองใช้ดินของเราเองอากาศก็เป็นอากาศของบ้านเราเองครับเพราะนี่ว่าทำไมผมเชื่อมั่นขนาดนั้นเพราะนี่อย่าลืมครับเวลาเราทำการเพาะเมล็ดเราก็ปิดสูญญากาศอยู่นะครับแต่เวลาเราแกะมาปลูกก็ปกติของเราอยู่แล้วก็คืออากาศในบ้านเราให้มันปรับตัวกับบ้านเราอยู่ครับเพราะอย่างน้อยมันโอกาสรอดค่อนข้างสูงครับ จากนั้นครับก็ เอาน้ำ ฉีดสักหน่อยครับ นะครับจากนั้นครับก็เอาในส่วนของตะแกรงครอบไปครับผมทำตะแกรงอันนี้ไว้ครอบเพื่อกันในส่วนของหนอนหรือแมลงมากัดในส่วนของยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตดูครับว่ากล้วยตานีที่ผมสั่งมาแบบเมล็ดงอกครับมันเป็นไงครับตอนนี้แตกใบหรือยังครับนี่ครับผมก็จะอบไปอยู่ในตู้ครับ จะอยู่ใกล้ๆกับในส่วนของกล้วยตานีที่สั่งมาสามต้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ นี่นะครับก็เป็นกล้วยตานีนะครับที่ผมได้นำเมล็ดแบบงอก มาปลูกไว้นะครับจากครั้งที่แล้วที่มันเป็นแค่ยอดมาหน่อยเดียวครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ โตแล้วครับ ซึ่ง นู่นเป็นกล้วยตานีครับที่สั่งมาสามต้นนะครับ ครั้งที่แล้วครับสามต้นนะครับ แปดร้อยบาทตอนนี้สภาพ ต้นนี้ผมดูแล้วไม่น่ารอดครับ ต้นนี้ยังรอดอยู่ที่ผมบอกว่ารากสมบูรณ์นะครับ ต้นนู้น ก็รอลุ้นครับ ซึ่งเสียดายครับต้นนี้น่าจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำทุกอย่างตามที่เขาแนะนำมานะครับ ก็ตอนนี้ ก็ ดูแล้วก็มีลุ้นครับว่าจะไม่น่ารอดครับ อ่ะเรามาดูไอ้ต้นที่เราทำการปลูกดีกว่าครับเพราะมันเป็นคอนเทนต์ของต้นนี้นะครับซึ่งเห็นไหมครับตอนนี้ เอาจริงนะครับตอนนี้เท่าที่ดูสังเกตที่ใบนะครับ ลายมัน ดูแล้วมันไม่มีความด่างครับ ไม่ด่างนะครับดูแล้วใบไม่ด่างครับ มันจะต่างจากชุดนี้ครับอย่างอันนี้ฮะที่สั่งมา ใบมันก็จะเห็นชัดว่าด่างอันนู้นก็ด่างชัดเจนครับแต่อันนี้ครับ มัน ยังคงเขียวครับแต่มันในส่วนของ ก้านนะครับในส่วนตรงนี้ฮะมันเป็นเหมือนลักษณะคือก้านใบครับมันมีขาวๆหน่อยๆครับ ซึ่ง เอาเอาเป็นว่า ผมเปรียบเทียบนะครับคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อจะเป็นการเปรียบเทียบครับระหว่างการสั่งกล้วยตานีมาตั้งแต่คลิปแรก คลิปสอง และอันนี้คือคลิปสามนะครับก็คือสามต้น มีตั้งแต่หนึ่งต้นสองต้นสามต้น แล้วก็มาที่เป็นเมล็ดแบบงอกโผล่มาประมาณสักสองเซนนะครับ ซึ่งต้นนี้เอาจริงๆผมให้รอดนะครับดูแล้วรอด แต่โอกาสที่ จะติดด่าง ดูแล้วค่อนข้าง ไม่น่าจะเจอครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมไปสรุปดีกว่าครับ เดี๋ยวยังไงผมมาสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจดีกว่าครับหลังจากที่ผมทดลองสั่งสินค้ามาแกะกล่องรีวิวครับแบบเม็ดนะครับที่สั่งมาก็ประมาณสองครั้งนะครับก็คือที่สั่งมาสองเจ้านะครับผลสุดท้ายครับไม่งอกครับไม่ผ่านนะครับก็คือวิธีนี้ไม่ผ่านนะครับมาส่วนคลิปต่อมาครับก็คือเป็นคลิปที่สั่งมาแบบเป็นต้นครับก็คือหนึ่งต้นราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทอันนั้นก็ไม่ผ่านครับตายครับ แล้วส่งมาใหม่ก็ตายครับ ซึ่งณตอนนี้ครับก็ เลยมาทดลองใหม่ครับก็คือสั่งมาอีกเจ้านะครับก็เป็นสั่งแบบในส่วนของสองต้นนะครับแถมด้วยเมล็ดครับก็คือมาทดลองเพาะอีกครั้งก็ไม่รอดครับและตอนนี้สองต้นนั้นตายไปแล้วครับเดี๋ยวเจ้าของเขาบอกว่าจะส่งต้นใหม่ให้ผมเพื่อแกะกล่องรีวิวใหม่ครับต่อมานะครับผมก็เลยสั่งมาแบบสามต้นครับก็คือเป็นสามต้นที่อยู่ในตู้นะครับตอนนี้นะครับมีอยู่ต้นหนึ่งทำท่าจะตายครับ ก็โอกาสเสี่ยงอีกสองต้นก็มีอีกต้นหนึ่งโอกาสน่าจะไม่รอดเหมือนกันครับ ซึ่งอีกต้นหนึ่งดูแล้วค่อนข้างจะแข็งแรงเพราะรากที่ผมดึงมาครั้งที่แล้วเห็นรากมันค่อนข้างเยอะครับ พอมาคลิปนะครับผมก็เลยสั่งแบบเมล็ดงอกเพื่อมาเปรียบเทียบกับในส่วนของสินค้าของเจ้าอื่นๆที่ผมได้สั่งมาครับซึ่งณตอนนี้ครับต้นก็เกิดการเจริญเติบโตได้ดีครับแต่มีข้อเสียครับก็คือเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เมล็ดที่เราสั่งมาที่มันเกิดการแตกยอดมาแล้วครับก็คืออันนั้นอ่ะมันเป็นกล้วยตานีเขียวหรือกล้วยตานีด่างครับณตอนนี้ครับเท่าที่เห็นมีใบเจริญเติบโตมาครับก็คือมันไม่มีด่างครับก็ต้องมารอลุ้นอีกทีครับแต่ณตอนนี้ผมก็เลยสรุปคร่าวๆครับเพื่อให้เพื่อนๆไปพิจารณาเองว่าตั้งแต่คลิปในส่วนที่เมล็ด แล้วก็คลิปหนึ่งต้นคลิปสองต้นแล้วก็คลิปสามต้นรวมถึงคลิปในส่วนของเมล็ดที่งอกแล้วอันไหนดีเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งตามเจ้านั้นได้ครับอันไหนไม่ดีก็อย่าไปสั่งตามครับเพราะเนื่องจากว่าผมทดลองเห็นตัวอย่างนะครับก็สำหรับเพื่อนๆครับใครที่มีสินค้านะฮะหรือมีต้นไม้หรือมีในส่วนของท่อนไม้หรือเมล็ดพันธุ์ ยินดีครับไปส่งมาให้ผมทดลองแกะกล่องได้ครับผมยินดีครับที่จะเป็นตัวกลางครับในการรีวิวแกะกล่องสินค้าให้กับคุณครับส่วนสินค้าไหนเป็นยังไงผมก็พูดตรงๆครับเพราะเนื่องจากว่าต่อให้คุณส่งสินค้าให้ผมฟรีผมก็ต้องพูดตรงๆตามสิ่งที่ผมเห็นตามสิ่งที่ผมแกะกล่องเจอส่งมาได้ที่นี่ครับ ส่งมาที่เพจครับก็คือส่งมาเป็นรูปถ่ายนะครับรวมถึงข้อมูลของสินค้าและช่องทางการติดต่อคุณไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร อ่า Facebook หรือในส่วนของเพจของคุณครับ เพราะ เวลาผมแกะกล่องรีวิว ผมก็จะได้บอกได้ว่าเจ้าของสินค้าเป็นใครแล้วคนดูก็จะได้เกิดการติดตามเพื่อจะไปสั่งสินค้าคุณครับ ส่วนเพื่อนๆครับใครที่อยากจะทำเซอร์ไพรส์ผมแบบเซอร์ไพรส์จริงๆครับก็ไม่ยากครับเพียงส่งพัสดุมาให้ผมที่ที่นี่ครับเพื่อจะมาแกะกล่องรีวิวครับ แต่ข้อสำคัญนะครับกรุณาเขียนชื่อที่อยู่ช่องทางการติดต่อคุณ เบอร์โทรคุณ หรือเพจคุณหรือ Facebook คุณเข้ามาในกล่องเลยครับ เพราะเดี๋ยวผมแกะออกมา ผมก็จะต้องมาขึ้นข้อมูลข้างๆนะฮะเพื่อให้รู้ว่าเจ้าของสินค้าที่ผมแกะกล่องรีวิวชิ้นนี้ หรือเจ้าของสินค้าที่มาเซอร์ไพรส์ผมชิ้นนี้เป็นใครครับเผื่อถ้าเกิดสินค้าคุณตรงปกไม่จกตาเป็นสินค้าดีมีคุณภาพ เดี๋ยวคนดูเขาจะติดตามที่จะสั่งสินค้าคุณเอง ส่วนสินค้าไหนที่คุณส่งมามันไม่ดี มันก็จะเป็นการสะท้อนกลับไปหาคุณเองครับ ส่วนเพื่อนๆครับใครที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามประจำช่องสตูดิโอพอเพียงครับยังไงฝากเข้าไปกดติดตามที่ช่องครับ จากนั้นครับมันจะขึ้นเป็นลูกกระดิ่งขวามือ ให้ไปกดที่ลูกกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับในกรณีที่ผมหรือทีมงานอัพคลิปเข้ามาก็จะแจ้งเตือนเพื่อนก่อนอันดับแรกครับส่วนเพื่อนครับใครที่ดูคอนเทนต์คลิปนี้แล้วชื่นชอบครับก็กดไลค์ครับ และกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ